สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีมกร หรือว่าชาวลัคนาราศีมกรนะคะ สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ก็จะมาเล่าถึงในเรื่องของดาวราหูที่จะมีการโคจรย้ายในวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2563 นี้นะคะ เรามาทราบความหมายแล้วก็อิทธิพลคร่าวๆกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับดาวพระราหู ดาวราหูหรืออสุรินทราหูมีตัวแทนเลขศาสตร์เป็นเลข 8 มีการโคจรไปตามจักรราศีราศีละ 18 เดือน หรือ 1 ปีครึ่ง การโคจรของดาวราหูจะเป็นไปแบบตามเข็มนาฬิกา ซึ่งต่างจากดาว ดวงอื่นๆ ที่มีการโคจรแบบทวนเข็มนาฬิกา ตามหลักโหราศาสตร์แล้วนะคะ ได้มีการพยากรณ์เกี่ยวกับความหมายแล้วก็อิทธิพลของดาวราหูไว้ว่า ดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ซึ่งจะมาจากจุดคลาด จุดคลาดนี้ก็จะหมายถึงจุดที่ดาวราหูเคลื่อนที่ไปตามจักรราศีต่างๆนะคะ ทั้ง 12 ราศี แล้วดาวราหูไปบดบังความสว่างทำให้กลายเป็นความมืดในแต่ละราศีในดวงชะตาของแต่ละบุคคล ดาวราหูจะเป็นเกษตรที่ราศีกุม เป็นปรเกษตรที่ราศีสิงห์ เป็นอุดที่ราศีพิจิก เป็นนิจที่ราศีพฤษภ เป็นราชาโชคที่ราศีตุล เป็นมหาจักรที่ราศีมังกร นะคะ แล้วก็อีกหลายๆตำแหน่ง ถ้าดาวราหูทับลัคนานี้ก็ถือได้ว่าเป็นดาวคาด คาดนี้จะหมายถึงการตายหรือว่าการหมดลมหายใจ แต่ในทางด้านโหราศาสตร์นะคะ มีการ พยากรณ์หรือว่าทำนายไว้ว่า คำว่าคาดนี้จะ ในด้าน การทำธุรกิจนะคะสำหรับ ท่านที่ทำธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจในเรื่องของการทำงานนี้จะตีความหมายได้ว่าท่านผู้นั้นจะเสียชื่อเสียงนะคะ แล้วก็พังพินาศ หรือว่าล้มละลายหมดสิ้นเนื้อประดาตัว ดาวราหูมีคู่แก้วเกลอขวัญนะคะ คือดาวเสาร์เมื่อไปทับหรือว่าเล็งดาวเสาร์ในพื้นดวงชะตาเดิมที่ดาวพระเสาร์นะคะ มีคุณภาพดีนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่ดี จะมีโอกาสมีโชคลาภใหญ่หลวงแล้วก็ร่ำรวยนะคะ แบบกระทันหันไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็ต้องดูด้วยว่านะคะว่าพื้นดวงชะตาของบุคคลนั้นๆนะคะ มีดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือไม่นะคะ ถึงจะทำนายได้ว่ามีโชคลาภใหญ่หลวงนะคะ เรามาดูนะคะในด้านร้ายของ ดาวราหูนะคะ ให้คำจำกัดความไว้ว่า ดาวราหูค้นทรัพย์นะคะ หรือการใช้จ่ายเงินไปกับตัณหาราคะความโลภความอยากได้ของตนเองนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาหมดสิ้นทรัพย์สินเงินทองไปนะคะ หรือว่าสำหรับ ท่านใดที่ทำการลงทุนธุรกิจต่างๆนะคะไม่มีการวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ หรือว่า จะทำให้นะคะขาดสติในการบริหารงานนะคะเกิดการล้มละลายภายในพริบตาเลยทีเดียวนะคะดิฉันก็ได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมานะคะเพื่อ ทั้ง 12 ลัคนาราศีนะคะเกี่ยวกับ อิทธิพลของดาวราหูนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปอิทธิพลของดาวราหูที่มีผลกระทบต่อชาวราศีมังกรนะคะหรือว่าชาวลัคนาราศีมังกรก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะจะได้รับอิทธิพลของดาวราหูที่เป็นเจ้าเรือนในการเงินนะคะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน อยู่ในเรือนอริตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 ก่อนวันที่ 10 กันยายน 2563 ส่งผลทำให้ดวงชะตาชาวราศีมังกรนะคะมีสภาวะการเงินไม่คล่องตัวติดขัดมีปัญหารายได้ที่ได้มานะคะจะต้องนำไปจ่ายเกี่ยวกับในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาวะหนี้สินหรือว่าการลงทุนนะคะย่อมจะติดขัดไปในหลายๆส่วนนะคะทำให้ทิศทางการเงินที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรนะคะย่อมมีผลกระทบกับชีวิตอย่างมากเลยส่งผลทำให้ในเรื่องอื่นๆได้รับผลกระทบตามมาด้วยนะคะทั้งในเรื่องของการงาน ไม่พอใจกับผลลัพธ์ของการเงินที่ได้มานะคะแล้วก็ต้องมองหาช่องทางลู่ทางใหม่ๆในการทำงาน บางทีก็เกิดการย้ายเปลี่ยนงานเพื่อให้มีรายได้ที่สูงขึ้นมีปัญหาครอบครัว ปัญหาความรักความสัมพันธ์จากเรื่องของการเงินเป็นต้นเหตุ สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมแล้วก็ต้องใช้เงินรักษาตัวนะคะสภาพการเงินนั้นไม่ค่อยคล่องตัว แล้วต้อง ประคับประคองตนเองเป็นระยะยาวนะคะ หลังจากวันที่ 10 กันยายน 2563 ดาวราหูจะมีการโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะอยู่ในเรือนปุตตะ เรือนปุตตะนี้ก็จะหมายถึงโปรเจกต์นะคะความคาดหวังหรือว่าอารมณ์หรือว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะส่งผลทำให้ตัวชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะ ใช้เงินไปกับงานใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆนะคะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจ ของตนเองนะคะเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ได้ดีมากขึ้นสภาพการเงินจะเริ่มคล่องตัวกว่าเดิมในด้านหลายๆส่วนนะคะแล้วก็ระวังด้วยนะคะว่าตนเองชาวราศีมังกรจะใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะคะอาจจะมีความอยากได้นะคะกล้าใช้จ่ายกล้าซื้อนะคะหรือว่า จะมีการจ่ายในการซื้อบ้านรถ นะคะแล้วก็ต้องระวังด้วยว่า ผลกระทบระยะยาวนะคะเราจะมีการใช้จ่าย ไปในทิศทางแบบใดนะคะก็ต้องวางแผนการเงินเงินสำรองก็ต้องมีนะคะในการซื้อสิ่งของใหญ่ๆผ่อนจ่ายนะคะแล้วก็ บางคนบางท่านนะคะจะมีบุตรหลานนะคะบริวารนะคะก็จะมีการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารด้วยนะคะ แล้วตัวชาวราศีมังกรเองมีความคาดหวังในผลกำไรสำหรับท่านที่ทำธุรกิจลงทุน ก็ย่อมมีความทุกข์ใจเช่นกันนะคะด้วยตำแหน่งดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนิจนะคะแล้วก็เสื่อมอ่อนกำลัง ในด้านของการเงินหากมีการเก็บนะคะก็ยังไม่ได้มากตามที่ตนคาดหวังไว้นะคะหรือว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าในช่วง ที่ดาวราหูนะคะอยู่ในตำแหน่งอรินะคะดวงชะตาของท่านนี้คือ ท่านใดที่มีเป้าหมายใหม่ๆหรือว่าเกี่ยวในเรื่องกับการลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศชาวต่างชาติหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อต่างๆนะคะก็จะมีไปในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าจะดูว่าทิศทางการเงินจะดีขึ้นแต่ชาวราศีมังกรนะคะก็อย่าได้ประมาทนะคะแล้วก็ควรจะ วางแผนการเงินให้รอบคอบวางแผนการลงทุนให้รอบคอบแล้วก็เตรียมเงินสำรองไว้นะคะเผื่อฉุกเฉินนะคะหากหาเงินไม่ทันนะคะก็จะได้หมุนมีเงินหมุนจ่ายใช้ได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นนะคะไม่ควรจะยึดติดกับสิ่งมัวเมาความฟุ่มเฟือยต่างๆนะคะอบายมุขต่างๆนี่ก็คือลดได้ก็ควรลดนะคะหรือว่าซื้อเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะก็ขอให้ชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ นำ ความหมายของดาวราหูนะคะแล้วก็อิทธิพลของดาวราหูไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองด้วยนะคะก็เป็นคำแนะนำแล้วก็ข้อมูลดีๆที่นำมาฝากท่านสมาชิกชาวราศีมังกรนะคะทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ